สิเอากลอนลำก่อนที่สอนลูกศิษย์หน่อย เป็นกลอน ต่อจากไหว้ครู เอาล่ะฮะนี่โปรดสงบเงียบหน่อยจะเป่าส่งเสียงโฮหมอลำโซก่อนเสียงก่อนจะส่งเสียงทั้งแต่ประเทศแต่กำลังเกี่ยวเดียวเดียวก็ตั้งใหม่เมืองปันชาธิปไตยเสรีภาพปราบลื่นพวกสิปืนด้วยมาชาติไทยพ่วงก้าวหน้าเข้าสู่ศิวิไลพวกชาวไทยทั้งมวลทั้งมวลเจ้าก็ปวนไว้บุญเปิดคุณทั้งแต่จะหนีไก่ไล่เขาตกถึงข้าววังสิ้นแก่เมืองบ้านซอยกันซุ่มทินอายุข้างนั้นกับทินอายุข้างนี่หาจดจอยใจเดียวอย่าไปเที่ยวคนทางคนทางห่างกันบ้านเวิงตัวถึงเปิงถึงแต่ได้แย้มฟังตั้งทาพวกกระผู้สาวนุ่มน่ะอย่ามัวเอาเรื่องกระโปรงมัวเดิมพอมัวตั้งแต่โซเรื่องส่งขาลังส่งหาดเพิ่นนำกกขาขาว
หนูไม่อยากฟัง
ขาขาบ่ห่วงการเมืองบ้านจากทหารไทยก็ให้พากันนั่นด้วยผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยทั้งผ่านทกนั้นราษฎรทุกตลอดนักศึกษาครูบาเทศเน้นพระคณะผู้เรียนรู้ผู้มีหูตากว้างเห็นก็ให้ได้ตามหันนั่นนาหันหน้ามาฟังลำฉันขอคารวะไว้ ว่าไว้ในท่านผู้เจริญ ก่อนสอนลูกศิษย์ก็เลยว่าให้เป็นแบบสำหรับลูกเต้า ที่มาเรียนนำกับตัวน้อยเดียวนะคะเพิ่งจะอยู่ป.3เองนะคะเป็นเด็กน้อยตัวเล็กนิดเดียวแต่มีใจมากว่าอยากเป็นหมอลำว่าซั่นก็เลยมาฝากให้แม่ทองยุ่นแดนลำภูเป็นผู้ศิษย์ผู้สอนให้ ผู้ข้าก็ดีใจที่จะได้แตกนอแตกแหนงหมอลำเนาะ